อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เปลี่ยนจุกยางแล้วเติมน้ำดูเดี๋ยวสตาร์ทดูปิดพัดลม น้ำเติม ไม่น่ารอดเลย ดูดไปหมดเลย ไม่ได้ ไม่ได้ ฝาโก่งแล้วมันดันออก โอ้ เรียกลูกค้ามา วีระคาร์เซอร์วิส โตโยต้าอัลติส น้ำรั่วน้ำหายมานะครับ ความร้อนขึ้นสูง มีประวัติความร้อนขึ้นสูง ฝาสูบโก่งนะแรงดันรั่วนะแรงดันรั่วออก ระบบน้ำแล้วแรงดันในเครื่องสูบออกระบบน้ำ เขียวน้ำมาเติม แรงดันรั่ว
อ๋อ
ก็คือฝาสูบน่าจะโก่งแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดู มันจะฟองอากาศมันจะดันมาเรื่อยๆมันจะออกจากห้องลูกสูบห้องเผาไหม้ ผ่านประเก็นเห็นไหม
อืม
เดี๋ยวอากาศจะมาเรื่อยๆมาไม่หยุดถ้าเราเติมน้ำเราปิดฝาไปเนี่ยเราวิ่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะดันท่อออก
ค่ะ
ที่มันไม่จบเพราะอะไรเพราะว่าอาจจะรั่วอาจจะโก่งมานานแล้วแล้วก็เลยพยายามแรงดันเนี่ยพยายามหาทางออกก็ดันจุกยางดันนู่นดันนี่
อืม ค่ะ
จนน้ำออก
ค่ะ
ไม่จากเอาเติมอีก เนี่ยเขาจะดันไม่หยุดเลยจะมีอากาศดัน อันนี้เป็นอากาศที่รั่วมาจากห้องเผาไหม้
ค่ะ
เข้าระบบน้ำ
ค่ะ
มาเรื่อยๆเนี่ยมันไม่หยุดอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเราปิดตายปิดฝาตายปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มีที่ระบายแล้วอาจจะดันท่อแตกหมด
อ๋อ
อันนี้เราเปิดฝาสูบทำ
ได้ โอ้แสดงว่าน้ำ
ใช่ครับ
ได้
อยู่แถวไหนกันเนี่ย
อยู่บางกะปิค่ะ
บางกะปิใช่ไหม เนี่ยมันฮีท
อืม
ถ้าเปิดฝาสูบ ไม่รู้ประวัติเคยเปิดฝาสูบปาดมาหรือยังเพราะว่า ถ้าปาดมาแล้วมันจะปาดอีกไม่ได้ เพราะรถอายุเยอะไงเดี๋ยวมีประวัติเคยทำฝาสูบมาหรือยังครับ
ไม่แน่ใจเพราะว่าเคยทำที่ศูนย์โตโยต้าอาการมีค่ะหมดเลยไม่แน่ใจค่ะ
เหรอ แล้วเขาทำอะไรไปบ้าง
อ๋อไม่จำไม่ได้แล้ว
มีบิลไหมค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้ที่ทำมา
เดี๋ยวต้อง 50,000ได้ค่ะ
โอ้ถ้า50,000ทำเครื่องเนาะ มันจะทำซ้ำไม่ได้เลย 50,000ทำเครื่องเนาะ ถ้ามีงบผมแนะนำให้ยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องใหม่ดีกว่า
อ๋อ
ถ้ามีงบนะครับเพราะว่า เครื่องผ่านการทำโอเวอร์ฮอนมาแล้วมันปาดซ้ำรอยเดิมไม่ได้แล้วมันจะต้องปาดเนื้อเสื้อสูบฮะเนื้อเสื้อสูบและเนื้อฝาสูบจะต้องปาดเอาเนื้อออกเพื่อให้มันเรียบแต่เนี้ยมันเคยโดนปาดมาแล้วเป็นมิลแล้ว ก็ถ้าปาดอีกมันจะเตี้ยมากจนชนลูกสูบมันใช้ไม่ได้
ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่
พูดเปลี่ยนเครื่องใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราต้องพูดนะผมเช็คราคาแป๊บนึงดับเครื่องก่อน
เปลี่ยนเครื่อง